ครับพี่สังทองจากจังหวัดสระบุรีนะพี่ ใส่ไปข้างครับนั่นแหละเดี๋ยวมันดึงพอมันดึงปุ๊บปล่อยเลยพี่ประคองเดียว ครับเดี๋ยวมันดึงอัตโนมัติเองพี่ ที่ประคองกันเวลามันโดนข้อแล้วมันหัก <laughs> อ้อยมันจะร่วง
ขาด
มันจะขาด เนี่ยพี่สังทองลองดูฮะที่เขาบอกว่ามดร้องไห้นะครับพี่
มดไม่ได้กิน
มดไม่ได้กินนะครับไม่มีเหลือฮะ มันแห้งแก๊กเลยตัวนี้เราไปทำปุ๋ยทำอะไรได้หมดครับพี่
ผสมขี้วัวขี้ไก่
ก็ผมใช้ตัวนี้ที่พี่สังทองถามผมเอาตัวนี้ไปป่นกับไอ้ขี้หมู แล้วผมเอา EM ราดพี่แล้วหมักไว้ 3-4 เดือน ป่นเลยแล้วผมเอาปั้นเม็ด
จำหน่ายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ซื้อ
ปทุมกับกรุงเทพ
มันซื้อนี่นะเพราะว่าของแถมก็น้อยแล้วก็เขาไม่อธิบายดีๆซื้อไปแล้วไปเลย
นี่มันถ่ายตังค์ด้วยนี่มาซื้อสด
ครับ มาดูของก่อนเพราะว่าบางทีถ้าเราจัดส่งไปพี่
ไม่รู้
ของมันไม่ดีเราก็ไม่รู้พี่มันไออย่างเงี้ยเรามาลองเทสได้เรามาดูมาทำความเข้าใจก่อน ครับ แล้วก็มาลองอุปกรณ์บางทีแถมไปเราไม่รู้ว่าใช้ยังไง อันนี้คือผมสอนเครื่องมือในการใช้ด้วยทุกอย่างครับ ครับผมขอบคุณพี่สังทองพี่สมชายนะครับครับผม